มันจะนำมาซึ่งอาการของโรคประสาท แล้วยังไม่หยุดอีกก็รุนแรงยิ่งขึ้น จนกระทั่ง ต้องเปลี่ยนไปอย่างที่ท่านเรียกว่าเป็นอาการของสิ่งที่เรียกว่าโรคจิตนั่นเอง ฉะนั้นเรื่องของสังขารนี้ไม่ใช่เรื่องน้อยๆ เป็นเรื่องที่รุนแรงน่ากลัว จึงควรจะได้รู้จักเรื่องของสังขาร หรือการปรุงแต่งเอาไว้ ทีนี้การใคร่ครวญธรรมคืออะไร การใคร่ครวญธรรมนะคะ ก็คือการนำเอาธรรมะข้อใดข้อหนึ่ง ที่สนใจหรือที่ติดใจในขณะนั้น นำมาพิจารณาด้วยใจ คือพิจารณาที่ข้างในด้วยความรู้สึก อย่างใจจดจ่อ จดจ่อเพ่งดูอยู่ ด้วยการดูลงไปที่ความหมายของข้อธรรมนั้น คือดูที่ความหมายของข้อนะของข้อธรรมนั้นที่ เคยได้รับการศึกษา แล้วก็ได้รับการฟังคำอธิบาย จนแจ่มแจ้งเข้าใจชัดเจนในเรื่องของความเอ่อของความหมาย บันทึกเอาไว้ด้วยสมอง แล้วก็นำมาบันทึกลงไว้ในใจ เพื่อให้ใจนี้ค่อยๆแจ่มกระจ่าง แล้วก็สัมผัส กับความหมายของธรรมะข้อนั้น ให้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ทีนี้พอดูเนี่ยค่ะ ไม่ใช้สมองคิด แต่ใช้ใจคือความรู้สึกที่มีอยู่ในใจ จดจ่อดูลงไป ดูลงไปให้ชัดที่ความหมายของข้อธรรมนั้น จนกระทั่ง สภาวะของธรรม ในข้อที่กำลังพิจารณานั้น ค่อยๆปรากฏขึ้นในใจ อย่างลางๆ ลางๆ แล้วก็ค่อยๆชัดขึ้น ชัดขึ้น ชัดขึ้น ด้วยการดูอย่างเดียวนะคะ ไม่คิดหรือไม่ใช้ความคิดเลย เปรียบเหมือนกับที่คงจะเคยได้ยินที่ท่านแนะนำว่า เหมือนกับเราไปนั่งอยู่ข้างบ่อ หรือข้างสระ แล้วก็ ครั้งแรกเนี่ยพอมองลงไป น้ำในสระนั้นยังไม่ใส มันยังกระเพื่อม อาจจะเป็นเพราะว่ามีปลาว่ายวนไปมา หรือมีใครโยนก้อนหินลงไป ทำให้น้ำนั้นกระเพื่อม เมื่อกระเพื่อมก็อาจจะพาพวกเปลือกตมที่อยู่ข้างล่างเนี่ยขึ้นมา ก็ทำให้น้ำนั้นขุ่น มองไม่เห็นว่าภายในน้ำนั้นมีอะไรบ้าง แต่ว่าผู้ที่อยากเห็นว่าภายในน้ำมีอะไรบ้างก็ไม่ละความพยายาม ใช่ไหมคะ คงนั่งอยู่ที่ข้างสระ แล้วก็จ้องดูไปดูไปเฉยๆ โดยไม่คิด ไม่คิดไม่นึกว่าเมื่อไหร่นะ น้ำเนี่ยถึงจะหยุดกระเพื่อม นิ่ง แล้วเมื่อไหร่ความขุ่นจะหายไป แล้วก็จะใส แล้วก็ไม่คิดถะไม่คิดว่าทำไมนะ ใครนะที่มาแกล้ง เอาก้อนหินหรือก้อนดินโยนลงไปนี่แม้ใช้ไม่ได้เลยอ่ะ ใช้ไม่ได้เลยไม่น่าจะมาทำอย่างนี้เลยเห็นไหมคะถ้าเกิดความคิดอย่างนี้ขึ้นใครนะมาทำอย่างนี้ไม่น่าจะมาทำอย่างนี้เลยไม่เหมาะไม่ควรไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้แล้วก็บางทีก็มีอารมณ์โกรธไม่ถูกใจไม่ชอบใจสอดแทรกเข้าไปด้วยนี่ปรุงแต่งแล้วนะคะ ความคิดปรุงแต่งหรือสังขารเข้ามาสอดแทรกแล้วไม่ใช่เป็นการใคร่ครวญธรรม แต่ถ้าดูลงไปเฉยๆด้วยใจนิ่งๆแล้วก็ไม่มีอารมณ์อะไรมันเกิดขึ้นภายใน เรียกว่าอดทนดูลงไป รอคอยด้วยใจที่มีสติก็จ้องดูเฉยๆนี่เรียกว่าดูด้วยตาเนื้อนะคะยังไม่ได้ดูด้วยตาใน ดูดูลงไปในสระเฉยๆน้ำนั่นก็ค่อยๆนิ่งไม่มีลมพัดแรงๆแล้วก็ไม่มีปลาว่ายมาน้ำก็ค่อยนิ่งสงบขึ้นแล้วก็ค่อยๆใสขึ้นใสขึ้นใสขึ้น ตอนนี้แหละค่ะก็จะมองจ้องลงไปถ้าเผอิญสระนั้นไม่ลึกมากก็จะเห็นจนถึงก้นสระก็ได้ ว่าที่ก้นสระมีอะไรบ้าง มีรากบัว หรือว่า มีเศษของเอ่อสัตว์อะไรที่ได้ตายไปแล้วแล้วก็ทิ้งอยู่นานจนกระทั่งไอ้ซากของมันเนี่ยกำลังค่อยๆแปลเปลี่ยนไปแล้วกำลังแยกแยะออกเป็นมองเห็นกระดูกเล็กกระดูกน้อย หรือมองเห็นสิ่งของอะไรบางอย่างที่เคยถูกทิ้งลงไปแล้วก็ตกจมอยู่เช่นก้อนหินก้อนใหญ่หรือมีห่อผ้าอะไรใครนะห่อผ้าอะไรไปทิ้งไว้ก็มองเห็นสิ่งเหล่านั้นได้ชัดเจน นี่เป็นคำอุปมาว่าที่บอกว่าให้ใคร่ครวญด้วยการดูเข้าไปข้างในคือดูอย่างไรดูอย่างนี้แหละค่ะ ดูลงไปเฉยๆดูโดยไม่คิด เช่น สมมุติว่า จะใคร่ครวญธรรมในเรื่องของไตรลักษณ์ ที่เคยได้ยินคำอธิบายมานักหนา แล้วก็รู้เข้าใจด้วยสติคือด้วยปัญญาความรู้ความฉลาดเนี่ยอ๋อมันเป็นอย่างนี้ท่านบอกว่าอนิจจังคือมันไม่เที่ยง มันไม่เคยอยู่คงที่ มันเปลี่ยนแปลงได้ พูดได้เขียนได้ อธิบายได้ แต่ยังไม่เห็นสักที ที่ว่าอนิจจังจริงๆเนี่ยมันหมายความว่ายังไง ใจยังไม่เคยเห็นคือยังไม่เคยได้สัมผัสเพียงแต่สามารถพูดได้ด้วยปาก ทีนี้อยากจะสัมผัสเสียที ว่าอนิจจังเนี่ยมันเป็นยังไง ก็ต้องหยุดคิดนะคะหยุดคิด ความเข้าใจมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวิธีที่จะทำก็มีอย่างเดียวเอาใจเนี่ยจดจ่อเข้าไปข้างใน ดูเข้าไปข้างในในความรู้สึก ด้วยความสงบ นิ่ง นิ่งเฉยๆ ด้วยจิตใจที่ปลอดโปร่ง พร้อมอยู่ด้วยสติสมาธิ แล้วก็ดูเฉยๆ โดยไม่ต้องใช้ตาเนื้อเลยนะคะ ดูลงไปจดจ่อใจ ผลักใจเข้าไปข้างใน ให้มันจดจ่ออยู่ที่ความรู้สึก เพ่งเข้าไป เรียกว่าเพ่งเข้าไป เอาความรู้สึก เพ่งเข้าไปในความรู้สึก พูดอย่างนี้เข้าใจไหมคะ ลองเอาความรู้สึก เพ่งเข้าไปในความรู้สึก ดูด้วยความรู้สึก จนกระทั่งไปกระทบกับความรู้สึกที่มีอยู่ข้างใน มองเห็นหรือยัง สภาวะของความเป็นอนิจจัง เกิดขึ้นภายในหรือยัง คือมันผุดโผล่ขึ้นมาให้เห็นว่า อ๋อ นี่เอง คือลักษณะของความไม่เที่ยง มันเกิดขึ้น และมันก็ตั้งอยู่ และมันก็ดับไป ชั่วประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นเอง มันไม่เคยอยู่นาน มันไม่เคยอยู่คงทน มองเห็นหรือยังนะคะ ถ้ายังมองไม่เห็น ก็อาจจะต้องเริ่มด้วยวิธีการฝึกใจ ฝึกใจให้ ใคร่ครวญด้วยการ นึก หยิบเรื่องที่เป็นประสบการณ์ เอาความรู้สึกสัมผัสกับเรื่องที่ได้เคยคุ้นเคยที่เป็นประสบการณ์ จากการที่ได้ผ่านมาในชีวิต ชีวิตที่ผ่านมาแล้วที่เคยพบแล้ว เช่น ได้เคยคุ้นเคย กับเรื่องราวที่เขากล่าวถึง การที่มีเครื่องบินตกลงไปในทะเล พอตกลงไปในทะเลเครื่องบินจม และบรรดาผู้โดยสารนั้นคลุกคลักอยู่ในเครื่องบินบ้าง หลุดออกมาจากเครื่องบินบ้าง แต่ละชีวิตนั้นหยุดหายใจแล้วทั้งนั้น เพราะฉะนั้นในขณะที่เครื่องบินตกลงไป แล้วก็ ร่างกายนั้นฟาดอย่างแรง ลงไปในน้ำ แล้วก็ถูกเข้ากับสิ่งของที่อาจจะเป็นใหญ่ เป็นของใหญ่ๆ หินบ้าง หรือว่ากิ่งไม้ใหญ่ๆบ้าง หรืออะไรก็แล้วแต่แตกทำลาย ไม่สามารถที่จะ ดำรงคงร่างของความเป็น ร่างกาย ที่ประกอบด้วยศีรษะ คอ หัว แล้วก็ไหล่ หลัง ลำตัว จนกระทั่งถึง เท้า ไม่สามารถคงรูปอยู่ได้เลย เมื่อเวลาที่มี ประดาน้ำลงไปค้นหาศพต่างๆเหล่านั้น เพื่อนำมาให้บรรดาญาติพี่น้องและผู้ที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ได้ดู พอหยิบขึ้นมาจะพบขา บ้าง แขนบ้าง เศษ เนื้อบ้าง หัวกะโหลกบ้าง หรือบางทีก็เป็นตับไตไส้พุงที่ยังห้อยต่องแต่งอยู่กับ เครื่องนุ่งห่มบ้าง หยิบขึ้นมาแต่ละชิ้นแต่ละชิ้น นี่แสดงถึงความอนิจจังไม่เที่ยงหรือเปล่า ลองเอาใจสงบสงบแล้วก็ลองนึกดู ครั้งหนึ่ง คนเหล่านี้มีรูปร่างเป็นคนที่หายใจได้ มีความรู้สึกได้ กินได้นอนได้เล่นได้ ทำอะไรได้ ครั้งหนึ่ง เป็นอย่างนี้เหมือนกับเราที่กำลังนั่งดูอยู่นี่แหละ นี่คือการเกิดขึ้น และสิ่งที่เกิดขึ้นของรูปร่างที่ได้ชื่อว่าคนเนี่ย บัดนี้เป็นอย่างไร แปรเปลี่ยนสภาพ จากการมีลมหายใจ หยุดหายใจ จากการที่มีเนื้อหนังประกอบด้วยเลือดเนื้อ แต่เอ่อเรียกว่าตึง มีขา มีผิวพรรณที่แนบสนิทแน่น บัดนี้แตกทำลาย แตกทำลายออกไปแล้วก็แยกออกเป็นส่วนๆด้วย นี่แสดงถึงอะไร แสดงถึงสภาวะของทุกขัง ที่ท่านบอกว่าทนไม่ได้ใช่ไหม มันเกิดขึ้น แล้วมันก็ตั้งอยู่ แล้วมันก็ค่อยๆแปลเปลี่ยนไป มันแสดงถึงสภาวะของความทนไม่ได้ จริงไหม อย่างที่ท่านว่า แล้วไหนละตัวตนของคนที่ชื่อนั้น อย่างนั้น หายไปไหน เราไม่สามารถจะชี้ได้เลย ว่านี่เป็นหญิงหรือนี่เป็นชาย เพราะเมื่อหยิบขึ้นมาแต่ละชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วน มันก็บอกแต่เพียงว่านี่เป็นชิ้นส่วนของสิ่งที่ครั้งหนึ่งได้ชื่อเป็นคนหรือเป็นมนุษย์ แต่บัดนี้ไม่อาจจะบอกชื่อ บอกเสียง บอกหน้า บอกตำแหน่งการงาน บอกอะไรไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่ง นี่ถ้าเรานึกเอาเรื่องที่ได้ผ่านพบ จากการอ่าน จากการเห็นภาพ จากการที่ได้ดูข่าว จากทีวี คือทางโทรทัศน์ มาประมวลเข้าแล้ว และเสร็จแล้วนำเข้าสู่ใจ น้อมเข้าสู่ใจ ดูเฉยๆโดยไม่คิด ดูด้วยความรู้สึกที่เข้าถึงความหมายของความไม่เที่ยง ความตั้งอยู่ไม่ได้ คือทนอยู่ไม่ได้ แล้วก็ดับสลายไป แสดงถึงความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน อันหมายถึงอนัตตา มองดูเฉยๆอย่างนี้นะคะ ดูลงไปเฉยๆด้วยความรู้สึก โดยไม่ใช้สมอง นี่แหละ คือเรียกว่านำมาพิจารณาแล้วก็ใคร่ครวญด้วยใจ จดจ่อลงไปด้วยใจ จนกระทั่งจิตนี้มีความกลมกลืน กลมกลืนกับสภาวะของความไม่เที่ยง ที่มันผุดโผล่ขึ้นมา ให้มองเห็นชัด มีภาพชัดอยู่ในใจ เหมือนกับมองเห็นด้วยตาเนื้อ มีภาพชัดอยู่ในใจ แสดงถึงความทนอยู่ไม่ได้ คือทุกขัง เหมือนกับเห็นด้วยตาเนื้อ แต่เห็นด้วยใจ คือใจนั้นสัมผัสกับสภาวะที่แสดงถึงความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลไป แล้วก็ความทนอยู่ไม่ได้ พร้อมๆกับความรู้สึกที่ซึมซาบ ถึงสภาวะของอนัตตา ความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนอะไรเลยจริงๆสักอย่าง มันเป็นแต่เพียงสิ่งที่สมมุติเท่านั้นเองนะ สมมุติกันเรียกกันว่านี่เป็นตัวตนนี่เป็นคนนี่เป็นหญิงนี่เป็นชาย หรือต่อไปก็เป็นสุนัขเป็นแมวเป็นควายเป็นวัวเป็นอะไรก็สุดแล้วแต่มีมากมาย โอ้มันสมมุติจริงๆนะ ในขณะที่ภาพ ของความรู้สึกนะคือความรู้สึกที่กำลังเพ่งดูเนี่ยปรากฏเป็นภาพคือภาพนี่ก็ไม่ใช่ภาพที่มองเห็นแต่เป็นภาพแห่งความรู้สึก ที่มันประทับเข้าไปในใจชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น รู้สึกว่ามันผุดโผล่ขึ้นมา ในความรู้สึกว่าอนิจจังคืออย่างนี้ ทุกขังคืออย่างนี้ อนัตตาคืออย่างนี้ จริงๆแล้วไม่มีอะไรที่จะให้ยึดมั่นถือมั่นได้เลยสักอย่าง มีแต่เกิดขึ้น แล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเช่นนั้นเอง แล้วก็ดูอยู่อย่างนั้นนะคะดูด้วยใจที่สงบ ที่ใจได้นิ่งที่ใจที่นิ่ง แล้วก็มั่นคง จ้องอยู่อย่างเดียว จ้องให้ชัดจ้องอยู่อย่างเดียว จนกระทั่งไม่ช้าไม่นาน จิตนี้ จะเกิดความรู้สึกสลดสังเวช สลดสังเวชในที่นี้เป็นความสลดสังเวชที่ท่านบอกว่าทำให้เกิดปัญญาเป็นความสลดสังเวชที่เป็นไปในทางที่ดี ทำไมถึงว่าเป็นทางที่ดีก็เพราะจะเกิดปัญญามองเห็นสิ่งอันเป็นสัจธรรม ท่านเรียกว่าเป็นความดีงามคือเป็นสัจธรรมที่ควรจะได้รู้มันค่อยๆกระจ่างแจ้งขึ้นในใจ มันจึงเกิดความสลดสังเวช สลดสังเวชที่ได้ หลงยึดมั่นถือมั่น หลงเอาจริงเอาจัง หลงกอดรัดว่าเป็นเราเป็นของเรา จนกระทั่งเป็นทุกข์ดิ้นรนเศร้าหมอง เรียกว่ามองดูอย่างนี้ค่ะ จนความรู้สึก ในเรื่องของความไม่เที่ยง ความเกิดขึ้นความตั้งอยู่ความดับไป ชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นในความรู้สึก ในความรู้สึกชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น โดยไม่ต้องพูดถึง ไม่ต้องคิดถึงไม่ต้องมีใครมาบอก มันมีแต่ความรู้สึกเนี่ยชัดขึ้น และในขณะนั้น จิตใจนี้คือภายในใจเนี่ยนะคะ จะไม่รู้สึกอย่างอื่น ไม่มีอะไรเข้ามาแทรก คงมีแต่ความรู้สึกที่สลดสังเวชจดจ่ออยู่ จดจ่ออยู่ใน ความเห็นที่ชัดขึ้นชัดขึ้นถึงความเป็นอนิจจังความเป็นทุกขังความเป็นอนัตตา ชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นตลอดเวลาจนผลที่สุด จะนำมาซึ่งความจางคลายที่ท่านเรียกว่าวิราคะ ความจางคลายในความยึดมั่นถือมั่นนั้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นทีละน้อยละน้อยละน้อย แล้วก็พิจารณาอย่างนี้นะคะให้ต่อเนื่อง จนกระทั่งผลที่สุด ความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นนั้น ก็จะค่อยๆดับจางหายไป